ด้านมืดของคุณคืออะไร เคยสงสัยไหมตอนที่คุณมองเงาของตนเองในกระจก แล้วรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างแปลกๆซ่อนอยู่ในนั้น บางอย่างที่คุณไม่ยอมรับว่ามันนั้นเป็นส่วนหนึ่งของตัวคุณ นี่แหละด้านมืดของคุณ แต่ด้านมืดมันคืออะไรกันแน่ มันคือส่วนที่เราพยายามซ่อนไว้ไม่อยากให้ใครเห็นแม้แต่ตัวของเราเอง มันอาจเป็นความคิด ความรู้สึก หรือแม้แต่พฤติกรรมที่เรารู้สึกว่าไม่ควรมี ลองนึกถึงตอนที่คุณโกรธจัดจนอยากจะทุบทุกอย่างรอบตัวของคุณนั้นให้แหลกละเอียด หรือตอนที่คุณอิจฉาเพื่อนจนแทบอยากให้เขาล้มเหลวเพื่อให้ตนเองนั้นรู้สึกดีขึ้น หรือแม้แต่ตอนที่คุณรู้สึกเหนือกว่าคนอื่นจนอยากจะเหยียบย่ำพวกเขาให้ต่ำต้อยลง นี่แหละด้านมืดของคุณกำลังโผล่ออกมา แต่รู้ไหม ด้านมืดไม่ได้มีไว้ให้เรากลัวหรือพยายามกำจัดมันทิ้ง แต่มีไว้ให้เราเข้าใจตัวของเราเองมากขึ้น ลองคิดดูสิ ความโกรธอาจเป็นเสียงกรีดร้องของหัวใจที่ต้องการความเป็นธรรม มันบอกเราว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องและเราไม่ควรลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้อง และเราควรลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้อง ความอิจฉาอาจเป็นแรงผลักดันให้คุณพัฒนาตนเองให้ดีมากยิ่งขึ้น มันเป็นเหมือนกระจกสะท้อนให้เห็นว่าเรายังมีช่องว่างให้เติบโต ความรู้สึกเหนือกว่าอาจเป็นพลังที่ทำให้คุณกล้าทำในสิ่งที่ใหญ่ มันอาจเป็นความมั่นใจที่ซ่อนอยู่ รอคอยที่จะถูกนำมาใช้อย่างถูกต้อง แต่ถ้าเราปล่อยให้ด้านมืดครอบงำ มันนั้นจะกลายเป็นปีศาจร้ายที่จะทำทุกอย่างทั้งตัวของเราเองและผู้อื่น ความโกรธอาจเป็นความรุนแรงที่ทำให้ร้ายคนรัก ความอิจฉาอาจกลายเป็นการกลั่นแกล้งหรือการทำลายชื่อเสียงของผู้อื่น ความเหนื่อยล้าอาจเป็นการกดขี่หรือการเหยียดหยามคนอื่น แล้วเราจะจัดการกับด้านมืดนี้ได้อย่างไรล่ะ หนึ่ง ยอมรับมัน ก้าวแรกคือการยอมรับว่าเรามีด้านมืด ไม่ต้องอายหรือปฏิเสธมัน เพราะทุกคนต่างมีด้านมืดเหมือนกันและกัน สอง ทำความเข้าใจมัน ลองสังเกตว่าด้านมืดของคุณปรากฏขึ้นเมื่อใด ในสถานที่แบบไหน แล้วมันจะบอกคุณว่าอะไร สาม ควบคุมมัน รู้ทันว่าด้านมืดกำลังจะโผล่ออกมา ลองหายใจลึกๆ และถามตนเองว่า ฉันต้องการอะไรกันแน่ บางทีคำตอบอาจไม่ใช่การระบายอารมณ์ แต่เป็นการแก้ไขปัญหาที่แท้จริง สี่ ใช้ประโยชน์ ใช้มันให้เป็นประโยชน์ ลองมองหาวิธีที่จะเปลี่ยนแปลงพลังงานด้านลบให้เป็นด้านบวก เช่น ใช้ความโกรธเป็นแรงผลักดันในการออกกำลังกาย หรือใช้ความอิจฉาเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเอง ห้า เรียนรู้จากมัน ด้านมืดสามารถสอนเราได้มากมาย ทั้งความเห็นอกเห็นใจ การให้อภัย และการเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ และเมื่อคุณเข้าใจด้านมืดของคุณ คุณจะเข้าใจคนอื่นมากยิ่งขึ้น เห็นอกเห็นใจกันและกันมากขึ้น เพราะคุณรู้ว่าทุกคนต่างมีการต่อสู้ภายในจิตใจเหมือนกัน ลองนึกถึงหยินหยาง ลักษณะแห่งความสมดุลในปรัชญาจีน ด้านมืดและด้านสว่าง ต่างเป็นส่วนหนึ่งของวงกลมเดียวกัน ไม่มีส่วนใดที่ดีกว่าหรือเลวกว่า พวกเขา พวกมันนั้นมีเพียงแค่ความสมดุลกัน เหมือนกับชีวิตของเรา จะต้องมีทั้งความสุขและความทุกข์ ความสำเร็จและความล้มเหลว ความดีและความไม่ดี ทั้งหมดนี้ประกอบขึ้นมาเป็นคุณ ที่เป็นมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์แบบ สุดท้ายนี้ลองถามตนเองดูสิ ด้านมืดของฉันคืออะไร และฉันจะอยู่กับมันได้อย่างไร มันพยายามบอกอะไรฉัน ฉันจะใช้ประโยชน์กับมันได้อย่างไร คำถามอาจทำให้คุณตกใจ หรืออาจทำให้คุณเข้าใจตนเองมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าจะเป็นอย่างไร จงจำไว้ว่า คุณคือทั้งแสงสว่างและความมืด และนั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณเป็นคุณ เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ ในความไม่สมบูรณ์แบบ ยอมรับทุกส่วนของตนเอง ทั้งด้านที่สวยงาม และด้านที่ไม่อาจสวยงามมากนัก เพราะมันคือสิ่งที่ทำให้คุณเป็นคุณ เป็นมนุษย์ที่มีชีวิตชีวาและมีเรื่องราว และเมื่อคุณยอมรับตนเองได้ทั้งหมด คุณจะพบว่าโลกนี้สว่างขึ้นอีกนิด ความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจที่แผ่ขยายออกมาจากหัวใจของคุณเอง